ขนมที่อร่อยมาก
อ่ะ อ่ะ
ยังไงนะ
อ่ะโอเคขายของต่อ
ต้อง
พี่วินค่ะพูดถึงการ
อ่ะ
ครับ
เติบโตหน่อยของสุรีเรา ครั้งนี้นี่มา X กับ Upper Bear คือมันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นกระแสทั้งคู่แล้วมา collab กันอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบรนด์เราเติบโตมากแล้วตอนนี้
ครับ เอ่อก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคือด้วยความที่คือเกิดไอเดียมาตั้งแต่น้องเนี่ยมาเกาะตู้ขนมเราใช่ไหมครับแล้วเราก็เกิดไอเดียต่อว่าเออร้านเราอยู่ข้างกันพอดีเลยซึ่งมันบังเอิญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราเคย collab กันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทางผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทักหากันบอกว่าเออเราน่าจะทำ project อะไรด้วยกันนะครับก็เลยแบบเกิดเป็น
เออ
project นี้
เขาเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทั้งคู่มาเจอกันเป็นแบบแบรนด์แบบหยุดโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่ได้ขนาด
ไม่เพราะว่าวันที่เปิดตัวแบบแค่เป็นยังไม่เฉลย
อืม
ครับ
มาก็คือแบบโอ้กระแสเพลงอะไรต่าง
อืม
ครับก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็คอย
เออ
support ตลอดคือเรามีเซตที่แบบ
อืม
Pre-order ไปแล้วหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ให้ผลตอบรับดีมากครับ
อืม
ระยะสำหรับโปรเจกต์เนี้ยมันจะนานเท่าไหร่สำหรับการการการมาร่วมมือกัน
เอ่อที่ plan เอาไว้เนี่ยประมาณต้นถึงต้นเดือนหน้านะครับจนถึงเทศกาลนี้หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อพยายามที่จะสามารถให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เราแบบเป็นขายในออนไลน์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็มีออฟไลน์สามารถหาซื้อได้ตามร้านของเราได้เลยครับ
อืม กระแสดีแบบนี้จะมีต่อไหมพี่วินทำโปรเจกต์อื่นกันต่อ
ๆจะมีคอน
collab กันต่ออะไรเงี้ย
เนี่ยกำลังเพิ่งคุยกันเองครับว่าเดี๋ยวจะมี project ต่อไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่ากำลังวางแผนอยู่ว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนดีครับ
เออ แสดงว่าความฝันแบรนด์เราที่เราอยากจะปั้นแบบว่าให้มันแบบไปแบบไปหลายๆที่ไปต่างประเทศด้วยอะไรมันก็ใกล้ความเป็นจริงยังพี่วิน
ก็ก็พยายาม work ตรงนั้นอยู่ครับเพราะว่าจริงๆไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
work ตรงนั้นให้มันให้มันผ่านด้วย
เออแต่เราก็ได้มองมองหาเผื่อไว้ไว้ไว้บ้างหรือเปล่าช่อง
เออ
หมายถึงว่า
ทางแบบโอกาสที่จะไปเติบโต
ใช่ครับเราก็พยายามติดต่อแบบคนที่แบรนด์ที่เคยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีปรึกษาว่าเออ process มันต้องทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยากสุดนี่มันเป็นเรื่องของ shelf life ป่ะพี่วินที่พี่วินเคยบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ของผมนี่มันจะยากพวกของเรื่องโลจิสติกส์ด้วยครับเพราะว่าตัวมาการองเองเนี่ยมันค่อนข้างแบบเปราะบางมากๆคือแบบโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียเลยพังเลยแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ concern ถึงวิธีการส่งสินค้าที่แบบเดินทางไกลๆด้วยว่าจะทำยังไงแล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยใช่ครับ
ตอนนี้ระบบหลังบ้านเป็นไงลูกแข็งแรงขึ้นยังหลังจากที่เราก็มีเจอแบบ complain คอยแก้คอยปรับคอยแบบตรวจเช็คตลอด
ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุก complaint ที่เกิดขึ้นเราพยายามนำมาปรับแก้ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ในฐานะคนทำธุรกิจมันนอยไหมพี่วินเหมือนเราตั้งใจทำของอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะแบบเจอแบบประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
คือ ก็ก็ไม่ได้นอยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีภูมิต้านทานที่เราอยู่ในวงการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เจอคอมเมนต์เจอ
เออ
feedback อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเสมอเลยคือไม่ว่าจะเป็น feedback ยังไงเนี่ยเราก็จะมาคัดกรองก่อนว่าไหนมันสามารถนำมาปรับปรุงได้เราก็จะนำมาปรับปรุง
มันมันชิลขึ้นกับการรับมือไหมหรือว่ามันแบบยากกว่าเดิมสำหรับการรับมือสำหรับเราที่เป็นผู้บริหาร
คือมันก็ทุกปัญหามันก็ไม่ได้ชิลหรอกครับคือหมายถึงว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะมันก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราพยายามแก้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกเท่านั้น
เออ
แต่เห็นว่าก็
บอสวินนี่คือแบบงวดขึ้นไหมคะเข้มขึ้นไหมงวดขึ้นเข้มขึ้นกับ
อะไรนะ งวดเหรอ
เข้มงวด
พนักงานอะไรเงี้ย
ก็ก็คือ <chuckles> ยังไงดีเราก็จริงจังเลยกันใน part ของทำงาน
เออ
<chuckles> พี่ขำอะไรครับเนี่ย
<laughs>
<chuckles> พี่ขำอะไรครับเนี่ย
เออขับอะไรมีดุไหมมีดุไหมเฮ้ย
เออ
ก็
ต้องแบบแก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ไวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงจังก็เป็นคนจริงจังในใน part ของงานเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่ครับ
เออ เออ
ใช่
เต็มเต็มร้อยนี้เราดุแค่ไหน
ขอเสียงตอ
<chuckles>
ทุบโต๊ะ
นบอสบอสบอสดุ
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
เออ
คือผมจะไม่ผมจะไม่
อ๋อ
emotion คือหมายถึงว่าเราจะพูดด้วยเหตุและผลจริงๆ
อ่า
เออ
ว่าแบบปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะแก้กันยังไงมากกว่า
แต่ว่าจะพิมพ์แบบ complain ประมาณสิบสิบห้าบรรทัด
ใช่ประมาณยี่สิบ <laughs> ประมาณยี่สิบ
ให้พนักงานอ่าน
บอกว่าแต่เห็น
เออ
<chuckles>
ช่วงนี้ก็ยังแก้ปัญหาทุกวัน
อืม
ใช่ครับมันมีปัญหาตลอดอะครับด้วยความที่เราขายหน้าร้านทุกวันด้วยร้านเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแก้ไป
เรื่องปัญหา
ส่วนมากนี่คือตอนนี้จะเจอเรื่องอะไรพี่วินที่แบบว่าลูกค้าจะ complain เยอะสุดอะไรเงี้ย
ลูกค้าจะ complain เยอะสุดเหรอครับก็อาจจะมีเรื่องของบางทีก็อาจจะบริการบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอาจจะมีแบบพนักงานที่เรา
อืม
recruit เข้ามาแล้ว
อืม
แล้วยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเออยังไม่ได้มากประสบการณ์พอ train แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับพนักงานคนนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้บางทีลูกค้าจะมาซื้อสอบถามข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆแล้วก็พยายาม
ยังไม่ train อืม เออ อ่า
train ให้ดีที่สุด
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่า happy ใน part ใน part ของการเป็นนักธุรกิจ
ครับก็เรียนรู้เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าผมใหม่มากๆเลยครับสำหรับวงการธุรกิจครับก็เอ่อปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดแล้วก็คอยหาข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดครับ
ส่วนใหญ่จะปรึกษาใครเป็นพิเศษ
เออ
เอ่อจริงๆผมมีเพื่อนที่แบบทำธุรกิจด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ปรึกษาเขาครับ
อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่อะคะมี
อืม
โอ้แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาอยู่ตลอดแล้วก็แทบจะรู้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปทานข้าวที่บ้านกันก็คือคุยแต่เรื่องงานเนี่ยครับ
เออเพราะเป็นครอบครัวธุรกิจอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ ใช่วันๆก็คุยแต่เรื่องงานเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
คือ
อัปเดตกันตลอด
คือกลายเป็นว่า point ในการที่แบบกินข้าวกับที่บ้านคือกลายเป็นเรื่องงาน
ใช่กลายเป็นแบบเหมือน meeting นัดประชุมกันอะไรอย่างงี้
อืม
คือเรื่องงาน
<laughs> meeting
meeting ประชุมเหรอไปคุยธุรกิจปรึกษาธุรกิจล้วน
มีติ้งดินเนอร์
<laughs> สุด
marketing ล้วนๆเออพี่วินแล้วตอนนี้งานในวงการเป็นยังไงครับลูก
ๆครับ ก็ยังทำอยู่นะพี่พี่ถามเหมือนว่าผมไม่ทำแล้วตอนนี้
ยังทำอยู่นะ ตอนนี้ภาพเราเป็นบอสแล้วไง
ไม่ใช
เป็นบอส่วินแล้วไง
เป็นแบบนักธุรกิจ
ยังยัง
เออ
ยังทำยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดซีรีส์
เออ
Enigma สองแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เออ
ไม่เพราะว่าหลาย
ยังแสดงได้อยู่นะตอนนี้
ยังยังแสดงอยู่
เพราะ
เออ
ยังจำบทได้อยู่
ตอนเนี้ย คนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่วินดูภาพของการเป็นนักธุรกิจชัดกว่าการเป็นนักแสดงแล้ว
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมว่าช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่เราไม่ได้เปิดกล้องไงมันก็เลยแบบว่าพอมีเวลาที่จะแบบว่าแบ่งมาทำใน
อืม
part ธุรกิจได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดกล้องเนี่ยผมว่าหนักมากๆแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายเยอะมากๆแล้วก็พอจบ
อืม เออ
Enigma สองเนี่ยก็คือจะเข้าแบบ Scarlet Heart Thailand เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรใช่ครับ
ก็หนัก เออ
เรารับบท บทบาทคือหนัก ๆ หมดเลยพี่วินหลัง ๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรมัน มันเจนแล้ว หรือว่ามันอยากจะ
มัน
Advance
challenge ตัวเองยังไงเออ
ให้มันแบบ
ไม่ผมว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็อยากทำแล้วก็ใน
สุดๆอืม
part ของแบบแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วก็อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋
ใช่
แต่ว่ามันไม่หนักไปหรอ
อ
เรื่องธุรกิจคุณก็เครียดบทคุณก็เครียดอีก
ก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันยังเรายังร่างกายไหวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้เราก็เลยแบบอยากทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด
อืม ปีนหน้าผาเผากระท่อม อะไรงี้ เล่นยังคะ?
<laughs> ยังเลยครับอันนั้นเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย
ยัง ได้ไหม เหลือไว้หน่อย
อะไรนะจริงเหรอ
เหลือไว้หน่อยใช่
ว่าจะไม่เล่น คือเล่น
<laughs> เดี๋ยวไว้เล่น
อ๋อ
เออ
เออใช่
จริงเหรออยากแบบอยากแบบ
โอเค
จริงๆผมอยาก
แอกชันหนัก ๆ ไปเลย
อยากเล่นแบบกระโดดลงออกมาจากเครื่องบิน
ฮะ
เออลงมา
อา
Bungee jump อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
แต่เครื่องบินคือเครื่องบินคือจอดอยู่เฉยๆเออ
extreme ไปเลยใช่ อะไร <laughs> จอดอยู่กับพื้นแล้วเราอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ว่า Mission Impossible เลยนะ
อยากแบบผาดโผนอย่างนี้เหรอ
ใช่คืออันนั้นคือใฝ่ฝันเลยคือเรียกว่าแบบถ้าแบบวันหนึ่งมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากจะแบบเล่นให้แบบแอคชั่นแบบสุดๆไปเลยแบบอันไหนที่เล่นเองได้ก็อยากเล่นเอง
อืม เออ
แสดงว่าสาเหตุที่วินแบบว่าเหมือนแบบเตรียมหุ่นจนหุ่นเราเป๊ะ จนแบบสาว ๆ กรี๊ดกันตอนนี้ คือเพราะว่าเผื่อบทแอกชันไว้ในอนาคตเลย
เผื่อไว้เลยเตรียมตัวเลยไม่จริงๆคือของซีรีส์ที่จะเปิดนี่ด้วยครับก็เป็นแบบ
อ๋อ
อา
หนึ่งในเหตุผลที่แบบเราเตรียมร่างกายให้พร้อมอะไร
เออ
ใช่
แปลว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเปิดก็คือจะได้เห็น เอ่อร่างทอง
รอดู
เปล่งประกายแน่นอน
รอดูเลยรอดู
เออ ร่างทองไหม
ร่าง
เรียกว่า
กระแสร่างทองกำลังมา
เออ
ทองที่สุดเลยตั้งแต่
เออ
เออแต่ว่า
ตั้งแต่แบบโชว์
เปล่ง
จะออกแบบว่า
มา
ประกายอะไร
กี่วิร่างทอง
<laughs>
ร่างทองจะออกนานไหมกี่วิ
เออ
อะไรนะ
กี่วิกี่วิ
จะจะได้
ต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาดไหน
อ๋อ
ไม่ไง เพราะว่าคนเห็นแต่จากแบบภาพในไอจีมัน
อ่า
อ
ฮะ
อาจจะไม่เออ
า
มันไม่ชัดไ
อ๋อ
แสงและเงามันหลอกได้ไง
ง
แต่พอเป็น
<laughs>
บอกซิอันนั้นมันของจริงหรือว่าแค่แสงและเงา
กล้องปุ๊บมันยากแล้ว
ของจริงของ
นี
เออ
จริงสิ
มีของดี
เออ
เออ
<laughs> ของจริง
ตอนนี้พอใจยังพอใจยัง
มันเห็นไม่ชัดไง
จริงๆตอนนี้
หรือว่าต้องทำอะไรอีกพี่วิน?
ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบผอมมากเพราะว่าเรากินน้อยมากๆครับวันหนึ่งเรากินแบบมื้อหนึ่งบ้างกินแต่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบตัวหนาได้ยากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามหาวิธีที่แบบจะทำให้ตัวหนาได้แต่ว่าแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่เกินไป
อ๋อ อืม อืม อา ต้องมีเทรนเนอร์คอยคุม มีนักโภชนาการ อะไรอย่างงี้ไหม?
ใช่มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์
เออ อีกกี่เดือนคะ เป้าหมายเรา
อีกกี่เดือนเหรอผมว่า
ที่จะ บิลด์ ขึ้นมา
ผมว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีแล้ว
นี
เฮ้ย
นี
คือเดือนหน้าเราจะ
่
่
ได้เห็น
โอ้โฮ
ฮะ
เห็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็รอดูในซีรีส์ไงใช
เอา
นี่ ในไอ่จีไม่ลงด้วยเหรอ?
อาทิตย์
แต่จริงไม่ลงไม่ spoil ก่อนไงเราต้องดูซีรีส์
อ่า
จริงเหรอว่าเห็นไปทะเลทีไรก็ลงตลอด
อ่า
นานๆทีครับนานๆทีนานๆที
อ่าลองความเป็นประกายนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
โอเคไหม
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่วิน
โอเคขอบคุณครับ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 
อินเสิร์ตจ้า